นี่ครับ
เชียงรายเพิ่งมีแล้ว
อ๋อ
ตาย
คนละเสียงกัน
สวย
อันนั้นแข็งกว่านิดนึง
อันนั้นแข็งกว่าอันนี้นิดนึงก็เป็นสุกพอดีแต่ไม่เละอันนี้นะอ่า
เนื้อคิมมี่เลย
แต่อันนี้อันนี้ก็ได้อยู่ เสียงใกล้เคียง
มาเลย
ทุเรียนเละนี่ไม่โอเคเลย
ผมมีเยอะครับ มาร้านอ่า
เละไป
แล้วลืม
ร้านเฮียต่ายกับเจ๊จุ่มเนี่ยครับผมร้านน้องฟูจิซิ่งแอนด์บุ๊กซิ่งซ่านะครับผม
เละไปหนูก็ไม่ขายหนูก็เอาไว้ให้สำหรับคนที่เขาจะทำน้ำกะทิได
นี่
เออ้นั่นน่ะนางวาทีหรือ
นี่
อ่าหนูมีนี่ค่ะ
ว่าเอาไปนั่นนะไปกวน
หนูมีทางไปหนูมีทางไป
สวยครับ
โอเคค่ะพอดี
เพราะว่าเราเราไม่จำเป็นต้องยัดเยียดให้ลูกค้าไง
โทรศัพท์แม่หน่อย
อันนี้ปอกให้เลยไหมครับเจ๊
กรีดกรีด
บอกบอกเลยค่ะ
อ๋อ
กรีดให้กรีดให้
กินให้เหรอคะ
อ๋อ
แม่ค้าข้อมืออักเสบนิด
ครับ
อ๋อโอเคค่ะได้
นึง
ครับ
กรีดเยอะวันหนึ่งหลายตัน
ได้ได้ สามร้อย เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้
สามแปดหนึ่งจ้า
กรีดให้แบบนี้ก็พร้อมกินนะครับไปถึงบ้านก็แงะได้เลยครับเนี่ย
ไปไปถึงดึงออกนี่
ดึงออก
นี่ง่ายๆครับ
นี่
หกสิบเก้าบาท
ดิบชาบ่มสามวันค่ะลูกค้า
ไปบ่มไว้สาม
ใช่แล้วก็ ชึบเน่เนื้อโคตรหนาเลยเน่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 
แค่นี้เลยครับสวยๆง่ายๆครับมาเลย
สามสามแปดแปดเอ้ยสามแปดศูนย์ได้ไหมคะ
สามแปดหนึ่งค่ะสามแปด
แปดแปด
เป็นนะให้หนู อย่าห้ายี่ห้าแต่ตังค์กูยังไม่
<laughs>
เออ
อ่าอ่า
ได้เลย
จริงแต่ว่า
อืม
ถ้าจะพูดเราโอ้ลืมสนิท
อืมหยอกหยอก
มาเลย
เลยว่าตรงนี้มี
หยอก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 
มีมีครับเนี่ย ปักหมุดปัก จี พี เอส มาเลยครับผมร้านน้องฟูจิซิ่งแอนด์ปุ๊ก
ไอหกหกเก้านี่คืออะไรคะนี่
อ่าสามวันทานสามถึงห้าวันค่ะ
ซิ่งซ่านะครับผม
อ๋อต้องเอาไปไว้
ลูกค้าสามถึงห้าวัน
ใช่ครับเอาไปไว้
ต้องเอาไปบ่มเอาไป
มาเลยเลือกดูก่อนได้เลยครับ
ไม่ลวงไม่ลวงอันนี้สุกพอดีนะลูกค้า
สุกพอดี
สุกแบบ เก็บได้สามวันได้ไหมเพราะพี่
ไม่สุกเก็บไม่ได้ดิสุกต้องกินเลย
ไม่ ฮะ เก็บไม่ได้ครับสุกต้องกินวันนี้เลยครับ
แต่ถ้าจะเก็บต้องเป็นดิบเอาไปเก็บ
ไม่พี่จะกินวันละเม็ดแค่นั้นเองอันนี้เนื้ออะไร
สุกพอดีสุกไปทางนุ่มหน่อยลูกนี้นะนุ่มวางเลยก็ลง
เนื้อสุก นุ่ม
นี่ของน้องไหนจะนะอยากใช้มือแดงได้ข้าวหมูก็อยากกินสุกกว่านี้ลูกค้าไม่ต้องแช่เย็น
นี่ดูดิ
รอให้มันลงกว่านี้แล้วก็
ไว้ในรถก็คงจะลงพอดี
ได้ลงลง
อืม
กิโลนึง
ตรงนี้ให้หนูกรีดไปเลยไหม กรีดเลยนะแล้วก็เอาไปไว้ในรถก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยแกะ
ไม่เละนะพี่เคย
ไม่เละ
ไม่เละไม่เละ
เจอแบบ
พี่ มันจะเละเนี่ยมัน
พี่ซื้อ
ไม่เละไม่เละ
ไม่เละยังไงมันก็ใหญ่เปล่ามือเปล่า เพราะว่าทุเรียนมันมีลมแล้ว
ลองดู
สวยภูใหญ่
ใช่ครับเนื้อเนื้อไม่ต้องห่วง
ภูใหญ่นะสวยเวลาเราถ่ายลงเฟซอะมันจะสวย
ครับ ใช่เนี่ยครับ เต็มจาน
เออเอออีกแล้วรับลูกค้ารับลูกค้าให้หน่อยพี่พี่รับลูกค้าให้หน่อย
เลือกเลยครับ
คนคนเริ่มตื่น
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อเยอะเยอะครับ
เหมือนเขาลงเฟซอยู่นะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออเห็นอยู่
อยู่ในเฟซนะครับผมร้าน
เออแต่ว่ามามาไม่ถูกไม่รู้อยู่
เนี่ย
ครับ
ตรงไหนมัน
มันไม่มันมันมันไม่แข็งแล้วเนี่ยมันลอกออกจากเปลือกมันร่อนหมดแล้วเนี่ย
นี่ดูครับ ดูครับ สวยนะครับนี่
โอเค
พร้อมทาน
ใช
พร้อมทานแล้
พร้อมทาน
่
ว
ทาน
คือถ้าเละมากก็ไม่อร่อย
ครับ
เราจะกินไม่ทันเพราะ
อันนี้เบอร์สวยร้อย
ใช่ใช่
ทางบ้านเรากินอยู่คนเดียว
ยี่ค่ะพี่
กินทีละภูแกะทีละภูอ่า
ใช่แล้วเราใส่ตู้เย็นใส่กล่องไว้ไง
ใช่ใช่
ใช่ครับ
กินข้าวเสร็จก็ออกมากิน เพราะว่า
<laughs>
แนะนำอีกอันหนึ่งแช่ช่องฟรีซมันจะกลายเป็นเหมือนเหมือนเรากินไอติมน่ะ
ไอ ไอติมเลยใช่ไหมครับนี่ดูครับ
ใช่อะมันจะมีค่อยมีกลิ่นแต่
สวย
รสชาติดีมากเลย
เออ
เห็นไหมข้างในข้างในเริ่มเป็นน้ำนมแล้วเห็นไหม
ครับ อืม
มันคืออะไรน้ำนม
ก็คือมันเริ่มสุกไงคะลูกค้า
ครับ
มันจะมันจะนุ่มนิดนึง
ใช่เขาเรียกกรอบนอกนุ่มในอย่างที่ลูกค้าสั่งคือกรอบ
อ่า
ใช่
เนี่ยชอบ
นอกนุ่มใน
ส่วนใหญ่จะสั่งแบบนี้เยอะ จะชอบกินกันแบบนี้
กินกินวันเดียวเดี๋ยวไอ้
เนี่ยมันหลุด
ไม่เหลือ
เบาหวานขึ้น
หมดแล้ว
ไม่ใช่
<laughs> ความดันขึ้น
มันเยอะไปเดี๋ยวมันน็อกไงเออ
ใช่ใช่ครับใช่
ค่อยๆกินอย่างก็วัน
ร่างกายคนเรากินเยอะไม่เหมือนกันไม่ไม่ได้นะครับ
ไอ้ดึงก็ดึงออกอย่างนี้เลยเนี่ยดึงออกแล้วก็เออ
แล้วก็ปึ๊บแล้วก็ แน่นิดเดียวได้เลย
อ่าสวย
สวยงาม
เดี๋ยวเอาลูกสักอาทิตย์หนึ่งก่อน
อ่ะทักอาทิตย์
นี่ลูกลูกค้าบอกเอาสองลูกนะครับผม
กี่วัน นี่นี่มา
อันนี้คือประกันแต่ถ้าลูกค้าพาดิบพาเละพางอมอันนี้ไม่มีประกันนะคะอ่า
ประกันประกัน
กี่วันถึงจะได้ผ่า
ลูกค้าต้องเคาะ
กันครับสามวันแน่นอน
อย่างอย่างเร็วสุดนะสามวันถ้าจะ